นี่ก็อาจจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะ บริเวณเคาน์เตอร์เช็คอินผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมิในระยะนี้ หลายเคาน์เตอร์เนี่ยผู้โดยสารต่อคิวยาวจนถึงด้านนอกเลยค่ะ คืออาจจะต้องเผื่อเวลา ไอ้ภาพอย่างเงี้ยก็สะท้อนถึงบรรยากาศการเดินทางที่คึกคักกำลังกลับมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะ นี่ถือเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อราคาตั๋วเครื่องบินในระยะนี้ ทางสมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศประเมินค่ะว่าตั๋วเครื่องบินระหว่างประเทศเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 25% ถึง 30% เมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด-19 วันใหม่ไทย PBS ได้พูดคุยกับคณบดีวิทยาลัยการพัฒนาและฝึกอบรมด้านการบิน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ยืนยันค่ะว่าความต้องการในการเดินทางที่เพิ่มสูงขึ้นมาก หลังผ่านพ้นช่วงโควิด-19 โดยเฉพาะการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ คือหลายคนก็ไม่ได้เดินทางไม่ได้เที่ยวกันมาหลายปี นี่ก็เป็นหนึ่งใน 4 ปัจจัยหลักที่ส่งผลให้ราคาตั๋วปรับสูงขึ้น นอกจากนี้นะคะจำนวนที่นั่งที่ของสายการบินทั่วโลกให้บริการอยู่ณขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่กลับเข้าสู่ระดับที่เทียบเท่ากับช่วงก่อนโควิด-19 ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่ต้องรอคิวนำเครื่องบินที่จอดไว้เป็นเวลานาน ไปตรวจสภาพความพร้อมก่อนนำกลับมาให้บริการ ขณะที่หลายสายการบินก็หันมาใช้เครื่องบินขนาดกลางที่มีประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น เอามาทดแทนเครื่องบินลำใหญ่ค่ะ
พอโควิดเริ่มสถานการณ์โควิดเริ่มผ่อนคลายดีขึ้นเนี่ย สายการบินต่างๆพวกนั้นก็มาเปลี่ยนแบบนะครับ เที่ยวบินอาจจะลดน้อยลงโดยเปลี่ยนแบบมาใช้เครื่องบินที่มี จำนวนที่นั่งผู้โดยสารลดน้อยลงนะครับ ประหยัดน้ำมันให้มากขึ้นลำเล็กลงเช่นเมื่อก่อน747หรือ380อะไรอย่างนี้พวกนี้ก็อาจจะมาใช้ Airbus 350 มาใช้ Boeing 787 Dreamliner อะไรต่างๆที่มีศักยภาพประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วก็ ในการบินสมรรถนะ ในเรื่องของที่จะมีผลกระทบสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆก็ลดน้อยลงเขาก็มาใช้แบบนี้กันนะครับแล้วก็เพื่อลดต้นทุนด้วย
จาก 2 ปัจจัยที่ว่ามาแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของราคาน้ำมันนะคะซึ่งเป็นผลมาจากสงครามรัสเซียยูเครนในช่วง 1 ปีที่ผ่านมารวมทั้งความต้องการใช้น้ำมันของทุกประเทศทั่วโลกหลังผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 ส่งผลให้ต้นทุนของสายการบินเนี่ยสูงขึ้นค่ะและที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการขาดแคลนแรงงานคือตอนโควิด -19 เนี่ยทุกอย่างมันชะงักเนี่ย
ครับ
หลายคนก็ถูกให้ออกบางคนลาออกเปลี่ยนอาชีพไปเลยก็มีแล้วยังไม่กลับเข้ามาในอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็คนที่อาจจะกลับมาก็ต้องไปใช้เวลาในการอบรมตามมาตรฐานก่อนมาปฏิบัติงานได้อีกดังนั้นตอนนี้หลายสายการบินพยายามจะดึงแรงงานในกลุ่มที่มีประสบการณ์หรือกลุ่มที่มีใบอนุญาตมาแล้วพร้อมทำงานได้ทันที ทีนี้อีกคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือเอาแล้วเมื่อไหร่อ่ะตั๋วจะถูกลง คือถ้าบอกว่าวันนี้อยากไปเที่ยวแต่สู้ราคาตั๋วไม่ไหวต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยนะคะ
อ่า
ครับ
อาจารย์วัฒนาประเมินค่ะว่าเราอาจจะยังไม่เห็นสงครามการแข่งขันด้านราคาของสายการบินในปีนี้
มีการคาดหมายว่าปีนี้ต่อไปปีหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่ การบินจะเริ่มมีกำไร นะครับจากที่บาดเจ็บมานานหลาย3 ปีนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่า ถามว่าในช่วงปี66ปีนี้นะครับต่อเนื่องปีหน้าเนี่ยผมว่าคาดว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะราคาอาจจะลดลงนะครับแต่ปีนี้การความต้องการเนี่ย สายการบินต่างๆคงจะ ให้กำหนดราคาส่งผลต่อรายได้ของสายการบินเพื่อที่จะไปลดภาระหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาโควิด3 ปีที่ผ่านมาประมาณนั้นนะครับ
แม้ว่าราคาตั๋วเครื่องบินจะสูงขึ้น แต่ว่าสำหรับคุณผู้ชมเดินทางในประเทศในระยะนี้เนี่ยทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเขาเผยแพร่ตารางค่าโดยสารเครื่องบินนะคะ เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ค่ะ ก็แบ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำและสายการบินเต็มรูปแบบ โดยสายการบินห้ามขายราคาสูงเกินกว่านี้นะคะ อย่างเช่นถ้าไปดูเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่ ถ้าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยราคาต้องไม่เกิน 5,320 บาทต่อเที่ยว ก็แพงมากแล้วนะ
ครับ
อืม
คะและสายการบินเต็มรูปแบบไม่เกิน 7,358 บาทต่อเที่ยวค่ะ
หลายคนคิดเห็นเหมือนกับคุณตะวันรุ่งคือพอทางกปท.มีการเผยแพร่ตารางนี้ออกมาเนี่ยผมก็ไปโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ลองดูว่าความเห็นจากผู้คนในโลกออนไลน์คิดเห็นอย่างไรบ้างกับการกำหนดเพดานราคาของกปท.คือถ้าเกิดว่าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำเนี่ยเขาจะมีฐานคำนวณก็คือกิโลเมตรละไม่เกิน9บาท40
ค่ะ
สตางค์ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แตกต่างจากสายการบินแบบให้บริการเต็มรูปแบบหรือว่า full service แต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะราคาเพดานที่ว่าเนี่ยมันเป็นเพดานคือบ้านชั้น 2ชั้นเลยหรือเปล่าคือแบบ
โอ
อ๋อ
ขนาดนั้นเพราะว่าอย่างเช่นเส้นทางกรุงเทพหาดใหญ่เนี่ยคุณผู้ชม
้
ครับ
ถ้าเป็นสายการบินแบบ full service ก็คือให้บริการเต็มรูปแบบ
อืม
ราคาเพดานที่กำหนดเอาไว้เนี่ย 10,049 บาท
โอ้โ
หมายความว่า
อ๋อ
ห
ถ้าเกิดว่าสายการบินขายราคาเที่ยวเดียวเนี่ย 9,000 บาทกรุงเทพหาดใหญ่ขายได้ไม่ผิดข้อกฎหมายนะ
โอ้
อืม
ต้องเกิน 10,049 บาทถึงจะผิดกฎหมายหรือว่าเกินเพดานที่กำหนดเอาไว้หลายคนก็เลยมองว่าโอ้กำหนดเพดานไว้อาจจะสูงเกินไปหรือเปล่า
สูงมากแล้วถ้าสมมติว่าเอาไปกลับอย่างเงี้ย
เออ
20,000
20,000นะไปต่างประเทศได้เลย
ครับ
ไปหลายประเทศได้ด้วยนะครับต่าง
ใช่
อืม
ประเทศ 20,000 เนี่ยนะครับ
เออจริงๆมันก็มีคำถามเหมือนกันว่าจริงๆพอมันตั้งเพดานแบบเนี้ย
ค่ะ
ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วจะมีสายการบินไหนอ่ะ
อืม
ที่ไม่อยากจะทิ่มสุดเพดาน
อ่า
ใช่
เออถูกไหมฮะคงไม่ค่อยมีใครอยากจะต่ำกว่าเพดาน
ใช
ครับ
ถ้าทำได้ก็อยากที่ทำสูงสุดนะฮะอันนี้ก็ผู้บริโภคก็มีการตั้งคำถามมาอยู่
่ อืม
ครับ
เหมือนกัน
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าช่วงนี้ที่พอเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติมาบางเส้น
อืม
อืม
ทางในประเทศนี่คนจองเต็มเกือบตลอดนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ราคามันก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นในมุมของทางผู้บริโภคนะครับ
อืม